โง่เกินบัดละ
เอา นะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมผมที่อยู่หลัง
โย่โย่โย่ บางคนโย่ละ
อยู่หลังได้บ่
มันขี่ได้ตัวเรารถยึดขึ้นรถเลย
ได้อยู่ได้อยู่ดูที่เป็น
สตาร์ทขึ้นเลยได้บ่
ขี่ได้อยู่ไหม
นี่
เอาช็อตก่อนเอาช็อตก่อนที่ขึ้นบ่
<laughs>
พอลง
นะ
เอาอีหลีบ่
เอาช็อตที่ขึ้นบ่
เอาอีหลีนะ
เข้ากับสู้ไปเนาะ
เออ เออมามา
โย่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  โอ้โห
<laughs> อ่าทองขาว
อีกไว้นะ
เอา เอาบ่ จับไปก่อน
เอาผมหน่อยนะพี่ครับ
โอเค
บ่บ่มีเบรกอันนั้นนะ
ค่าเกียร์อยู่หรอก
เกียร์อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กาเกียร์อยู่แต่บ้านไหลรวบรวบรวบ โอ้ยแม่ยานะ ทำคุณ ลูกหลาน
รถหมานรถ รถหากิน
โอ้โอ้จับได้จับไว้จับไว้
อยู่ อยู่
อยู่ไว้อยู่ไว้ เธอต้องดันข้างล่างเธอ
นี่มัน อันนี้มัน
เธอต้อง
กำเบียงไว้พูดเลย
เธอต้องดันข้างล่างกับพ่อไก่นั่น
เดี๋ยวไปเอาดึงขึ้นไปก่อน
ต้องดันข้างล่างกับพ่อไก่นั่น
นี่มันกำเบียงไว้
เดี๋ยวเดี๋ยว
บนไปไปไปเลย นี่มันกำเบียงนาไว้เนี่ย เออขึ้นยำนี้เลย แล้วไปเอาเอา
<laughs>
เออ ห้าม
เออลูกหลานนี่
ว่าดีกูจะ
ไทยภาพยนตร์ ได้ได้พันล้าน
สาธุครับ
หมื่นล้านเด้อกีฬาน้อย ครั้งแรกในชีวิต
ตื่นเต้นบ่ครับพ่อไก่
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นอยู่
เนี่ย
เอาอุปกรณ์แบบสมจริง
สมจริงเลย
ก็ค้างมันเหรอเออ เดี๋ยวเข้ามาเข้ามา เรียกเรียกลองลอง เออ
รถของแท้เลยครับ เหมือนว่าคนซอยก็ดีใจแหละ รถขนฝัน รถหอบฝัน รถพ่อลุงรถขนฝัน
ผมว่าการอยู่
เออ
เอาได้เลย
เด้อ
มาแล้วนะ
ไหลบ่
พอแล้วครับพอลงพอพอไกลไปได้เลยครับ
อะไรเราไปเลย เป็นยังก็สูน้ำมัน
จับบ่คนก็จับบ่
เหยียบไปก่อนแล้วให้จนกว่าเราสิตั้งให้มันตรง
ไปเลย ล็อกสติแล้วไม่ไปหรอก
ติดตามนี้
รถมอไซค์นี่อันนี้รถหอบฝัน อันนี้รถค้นฝัน
เพราะว่าเมียหน่อยสั่งเอาไปไปไม่ออกเลยเพราะมันเป็นรถคันเก่า
เออ
อ๋อครับ
ครับ
แม่นแทนเขาจะเอาไปไหมมันก็คือไหม
อ๋อ
มันบ่แผ่นเก่า
แล้วรถคันเก่า
ไม่ออกเลย
ไม่ว่าว่าเจ๊โอ้ยที่ด้วยยี่สิบปีโอเวิร์ด
อ๋อ เพิ่นเอาอันนั้น อันนั้นเด้ตัวนี้ อิหยังนะ เส้นลวด
อืม
คั่นอันนั้นไว้
เจ็บ เอายังมัด ทุกทุกอย่างหมดเหรอตั้งแต่อยู่ติ้วตกอยู่เลย
มันสิปลิวบ่ล่ะพ่อ เบิ่งดีดีเด้อจ้า
กระเป๋ากระเป๋า กระเป๋าสิกระเป๋ากระเป๋าผมว่าเอามาว่างไว้ข้างหน้าได้อยู่มั้ง
เอาเสียบว่าเอาเสียบมัดหู
บ่ในนั้นล่ะได้อยู่
ไว้
แต่ว่าเอายาง
หูไว้
เอา หาเชือกมามัดกันลมไว้ ย้านมันตก
มีเสียง มีเสียง
นี่รู้
โชว์ได้ไหม
อืม เรียบร้อย
สายยางแล้วนี่แล้ว
รถขนฝัน
อย่างนี้นะ
รถหอบฝันกับรถขนฝันพอกัน
ไว้นานรถก็ได้ กระเป๋าไว้นานรถ
ต้องหาอันนั้นมามัด
เป็นคนไกลดิ
ไว้ข้างในบ่ บ่ได้ ไว้ข้างในบ่ได้
เดี๋ยวนะพี่
ข้าง ข้างในมันเป็นเบาะนั่งข้างหนึ่ง ต้องเอาไว้หลังรถหลังเบาะพ่อลุงบ่
เอาขางนี้เรื่องมันบ่ครับ
เวลา
พี่พี่พี่
แม่นค่ะ นั่นล่ะ
เออนี่รออยู่ทำนะ เอ๊ะเดี๋ยวเนี่ยประกันไทยผม ตรงนี้คุณหนึ่งสี
อ่า
ระวังของเด้
มันต้องเอาแผ่นกระเบื้องว่างครับเลย
ไม่ไม่
ไม่ครับ
บอก เสียบเกิดใหญ่มันห่อนเล็บหลุด
อันนี้มัดแน่นบ่ มัดไว้มัดไว้บ่ครับแน่นอยู่
มันคู่บัด
โอ้ ปักไฟเลย
เบิ่งอันใดบางบางเบาเบานั่นเอาออกเด้อ
ไม่ลอง มัดมัดเอาฟางครับตัวนี้
ลมสิพัดออก
นี่เราจะลง
จะว่าไฟอันนี้เอาไว้ข้างในดีกว่ามั้ยผมอ่ะ
บอกมัดห่วงมันเลย
เอามัดไว้มัดห่วงมัด
ตอนมันบ่มีมัดบ่ได้
มัน
มีเชือก
เดี๋ยว
นี่
เอาเชือกมัดห่วงไว้นั่น
หูมันมีอยู่
บอก อ๋อนี่ดีนี่ดี
เออ
ใช่
สอดเข้าหูมัน
มันบ่ได้ว่าอันนี้มันมัดบ่ได้พ่อลุงมันเป็นขอแนวนี้
มีลวดบ่พร้อม
ได้อยู่
ขอบ่ได้
มีลวดสอด
บ่มัดเฉพาะคู่นั่นเอาไว้ในร่องนั่น
เอาไว้ลองนี่นะที่บ่ปิวมั้ง
บ่บ่บ่ ดูอยู่บ่
บ่แน่นอยู่เออนี่มันจะได้คำตัวนี้แน่น
ตัวนี้มันเยอะ
บ่เหลือ
บ่เหลือบ่พ่อลุง
เกี่ยวแน่นอน
เสือฟางเฮาบ่มีบ่
หาเสือกฟางมาซั่น
มาใส่จังซี่ไว้มันปิวก็มันยังค่าอันนี้อยู่
ใช่
แต่ว่าแฮง เดินตัดขึ้นเลย
<laughs>
เดี๋ยวคนในปิวเสีย
ลมหนาว ลมหนาว อากาศหนาว ไม่เจอเหรอ
ไม่เจอ
เสือกอิหยังก็ได้ฟางก็ได้บ่มีบ่ในหลังรถเรามีบ่
ไม่มี หลังรถเขามีบอกว่าหลังรถเขาน่าจะมีนะ
เบิ่งเบิ่งเผื่อมีเสือก
บ่มีบ่มี
เสือกหยังก็บ่มีติ
เสือกบ่มี บ่มี หาใส่นอกบา